สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน มาพบกับคุณครูหน่อยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้จะมาเรียนในเนื้อหาเรื่องการใช้โปรแกรม Microsoft Excel กันค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนเรามาเรียนรู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ ข้อ 1 นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะการใช้โปรแกรม Microsoft Excel ได้ ข้อ 2 นักเรียนสามารถสร้างตารางในโปรแกรม Microsoft Excel ได้ค่ะ ข้อ 3 นักเรียนเห็นประโยชน์ของโปรแกรม Microsoft Excel นั่นเองค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าประโยชน์ของโปรแกรม Microsoft Excel ช่วยในเรื่องของการสร้างตารางให้ง่ายมากยิ่งขึ้น พร้อมยังจัดให้สวยงาม เมื่อทำการสร้างตารางเรียบร้อยแล้ว ยังสามารถสรุปออกมาเป็นกราฟได้อีกด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนรู้ในการสร้างตารางกันเลยค่ะ ให้นักเรียนสมมตินะคะว่านักเรียนเป็นพ่อค้าหรือแม่ค้า นักเรียนจะลงทุนในการขายว่าจะขายอะไรดีสำหรับคุณครูหน่อยนะคะ คุณครูหน่อยขอขายผลไม้แล้วกัน เราไปเรียนรู้การสร้างตารางพร้อมๆกันค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดโปรแกรม Microsoft Excel ค่ะ ไปที่ปุ่ม Start ค่ะ คลิก 1 ครั้งค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า Excel ค่ะ ให้นักเรียนคลิกที่ Excel ค่ะ สีเขียวๆ ดับเบิลคลิกเลย ให้นักเรียนเลือก Blank Workbook ค่ะ เป็นการสร้างเอกสารใหม่ค่ะ อันดับแรกเลย ให้นักเรียนไปที่ไฟล์ เพื่อทำการบันทึกงานก่อนค่ะ คลิกไฟล์ค่ะ ให้ทำการ Save As ค่ะ เลือกไดรฟ์ที่ต้องการเก็บข้อมูลค่ะ หรือเลือก This PC ค่ะ ให้นักเรียนเลือกไดรฟ์ของตนเองนะคะ หรือไดรฟ์ D ก็ได้ค่ะ ดับเบิลคลิกที่ไดรฟ์ D ค่ะ ให้นักเรียนตั้งชื่องานนะคะ ของคุณครูก็จะตั้งชื่อว่า ร้านผลไม้คุณครูวิลาวัลย์ แล้วกด Save ค่ะ เพื่อบันทึกข้อมูล ในส่วนของข้างบนชื่อ Title Bar ก็จะเป็นชื่อตามที่เราตั้งนะคะ ให้คลิกที่ช่อง A นะคะ ช่องแรก แล้วพิมพ์ชื่อร้านของตนเองลงไปค่ะ ของคุณครูก็ร้านผลไม้ครูวิลาวันนะคะ ช่องต่อไปนะคะ ให้นักเรียนพิมพ์ลำดับค่ะ ถัดไปนะคะก็พิมพ์รายการค่ะ ของเรามีรายการอะไรบ้าง ถัดไปนะคะให้พิมพ์ราคาทุนค่ะ ว่าเราซื้อของมาราคาทุนเท่าไหร่ค่ะ เมื่อมีราคาทุนก็ต้องมีราคาขายค่ะ ว่าเราขายสินค้านี้ออกไปเท่าไหร่ ในช่องแรกนะคะ คุณครูต้องการประสานเซลล์นะคะ เป็นช่องเดียว เพราะฉะนั้นให้นักเรียนคลิกนะคะ คลิกตั้งแต่ช่องแรกเลย แล้วก็คลิกเมาส์ลากมาถึง D นะคะ แล้วไปที่ด้านบนค่ะคำว่า Merge Center นะคะ คือการประสานเซลล์จะอยู่ในส่วนของ Home นะคะ คลิกนะคะ Merge and Center ค่ะ คลิกหนึ่งครั้ง แค่นี้ก็จะทำการประสานเซลล์ให้เป็นช่องเดียวนั่นเอง ให้พิมพ์ลำดับเรียงลงมาเลยค่ะ 1 ช่องต่อไปก็เป็น 2 ช่องต่อไปก็เป็น 3 นักเรียนสามารถพิมพ์แล้วก็ Enter ได้เลยนะคะ Enter ลงมาเลยถึง 5 ค่ะ ในส่วนของรายการช่องเล็กเกินไปใช่ไหมคะ ครูต้องการที่จะขยายคอลัมน์ คอลัมน์อยู่ตรงไหน คอลัมน์ก็คือ A B C D E อันนี้เขาเรียกว่าคอลัมน์ ส่วนแถวก็จะเป็นตัวเลขนะคะ จุดสังเกตนะคะ ตัวเลข 1 2 3 เรียงลงมา อันนี้เขาเรียกว่าแถวค่ะ ถ้าต้องการขยายคอลัมน์นะคะ ให้เอาเมาส์ไปวางไว้ระหว่าง B กับ C แล้วลากค่ะ คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ แล้วก็ลากยาวออกมา ให้นักเรียนพิมพ์รายการนะคะ รายการของคุณครูก็จะเป็นรายการผลไม้เนาะ แตงโม ช่องต่อไปค่ะ ลำไย คุณครูขายผลไม้นะคะ แล้วก็ทุเรียน แล้วก็ส้ม และก็มังคุดค่ะ ในส่วนของราคาทุนที่นักเรียนซื้อมานะคะ ของครูแตงโม 200 ราคาทุน ลำไย 150 ทุเรียน 500 ส้ม 200 ค่ะ และก็มังคุด 300 ค่ะ ต่อไปในส่วนราคาขาย ราคาขายหมายถึงนักเรียนขายออกไปให้กับลูกค้าค่ะ ของคุณครูแตงโมก็เป็น 300 ค่ะ ที่คุณครูขายออกไป ลำไยคุณครูขายได้ 250 ทุเรียนขายได้ 1,000 ค่ะ ส้มคุณครูขายได้ 400 และก็มังคุดขายได้ 400 ค่ะ ให้นักเรียนลองสมมุติเลยนะคะว่านักเรียนขายราคาทุนกับราคาขายได้ราคาเท่าไหร่ ให้นักเรียนเพิ่มยอดรวมข้างล่างด้วยนะคะ คุณครูจะรวมราคาทุนและราคาขายทั้งหมดค่ะ คุณครูต้องการรวมราคาทุนทั้งหมดนะคะ คุณครูก็แค่คลิกเลือกนะคะ แล้วก็ลากลงมา เอาใหม่นะคะ คลิกค่ะ คลิกซ้ายค้างไว้ แล้วก็ลากลงมาค่ะ แล้วเลื่อนไปที่ข้างบนนะคะ เลือก Auto Sum ค่ะ เห็นไหมคะ ยอดรวมก็จะรวมให้เราอัตโนมัติค่ะ เป็น 1,350 บาทค่ะ ส่วนราคาขายก็จะทำการรวมยอดเหมือนกันค่ะ ให้นักเรียนคลิกแล้วลากมาค่ะ เหมือนกัน แล้วไปที่ Auto Sum ค่ะ คลิก 1 ครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็จะทำการรวมยอดมาให้ 2,350 ค่ะ เนื่องจากเป็นราคาหลักพันขึ้น คุณครูต้องการที่จะใส่คอมมานะคะ คุณครูก็ลากคลุมทั้งหมดเลยค่ะ ตัวเลขคลุมทั้งหมดเลย แล้วเลื่อนไปด้านบนนะคะ นักเรียนสังเกตไหม เห็นคำว่า comma style ไหมคะ คลิกเลยค่ะ 1 ครั้ง ก็จะแสดงในหน่วยของทศนิยมแล้วก็คอมมาขึ้นมา ถ้าเกิดนักเรียนต้องการลดทศนิยม นักเรียนเลื่อนเมาส์ไปข้างบนค่ะ Increase decimal ในส่วนนี้ก็จะเพิ่มทศนิยม ส่วน decrease decimal เนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของการลดทศนิยม นักเรียนลองคลิกดูค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาตกแต่งตารางของเราให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ให้นักเรียนเลือกคลุมข้อความทั้งหมดค่ะ แล้วไปที่ฟอนต์นะคะ คลิกหนึ่งครั้ง ให้นักเรียนทำการเลือกฟอนต์ได้ตามใจชอบของนักเรียนเลยค่ะ ให้นักเรียนเพิ่มขนาดฟอนต์ด้วยนะคะ เลื่อนไปข้างบน คลิกค่ะ แล้วเลือกขนาดฟอนต์ค่ะ ตามความเหมาะสมเลยค่ะ นักเรียนสามารถปรับตัวอักษรได้นะคะ ให้เป็นตัวหนา ตัวขีดเส้นใต้ แล้วก็ตัวเอียงได้ค่ะ ลองคลิกดูนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะใส่เส้นให้กับตาราง ให้นักเรียนคลิกแล้วเลือกคลุมข้อความทั้งหมดไปด้านบน ให้คลิกตรงในส่วนของเส้นตาราง เลือกคำว่า all border คลิกค่ะ ตารางก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว คุณครูต้องการให้ตัวเลขลำดับเนี่ยอยู่กึ่งกลางของเซลล์ ให้คลิกที่คอลัมน์ A เสร็จแล้วเลื่อนเมาส์ไปด้านบน นักเรียนดูด้านบนนะคะ การจัดตำแหน่งนะคะ align left ก็คือการจัดชิดซ้าย center ก็คือกึ่งกลาง แล้วก็ align right ก็คือชิดขวาค่ะ นักเรียนจัดตามความสวยงามเลยนะคะ ใส่สีพื้นหลังไปด้านบน เลือกถังสีคลิกเลยค่ะ แล้วเลือกสีที่ต้องการได้เลย ถ้านักเรียนอยากได้สีเพิ่มเติม นักเรียนก็แค่คลิกที่ More Color ค่ะ คลิกเลยค่ะ ก็จะแสดงหน้าต่างของสีเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนลองเลือกดูค่ะ จะมีด้วยกัน 2 แบบทั้ง Standard และ Custom ค่ะ คลิกดูนะคะ ถ้าเลือกเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนกดโอเคได้เลยค่ะ ก็จะได้สีพื้นหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใส่สีให้กับตัวอักษรด้วยนะคะ คลิกที่ข้อความด้านบนจะมีตัว A นะคะ คลิกเลยค่ะ เลือกหาสีตามความสวยงามได้เลยค่ะ นักเรียนสามารถเลือกข้อความที่ต้องการ แล้วทำการใส่สีได้เลยค่ะ นักเรียนใส่สีพื้นหลังและสีฟอนต์ตกแต่งให้สวยงามนะคะ เมื่อตกแต่งสวยงามเรียบร้อยแล้ว ต่อไปค่ะก็จะเป็นในเรื่องของการใส่รูปร่าง ให้นักเรียนไปที่เมนู Insert นะคะ เลือกคำว่า Shape คลิกเลยค่ะ คลิกหนึ่งครั้งจะมีรูปร่างเยอะมากเลยนะคะ ให้นักเรียนลองเลือกสักหนึ่งอย่าง ให้นักเรียนวาดเลยนะคะ สังเกตจากเมนูด้านบนนะคะ ก็จะเปลี่ยนในรูปแบบของ Format ซึ่งจะให้นักเรียนเปลี่ยนสี นักเรียนสามารถเลือกใช้สีได้เลยค่ะ นักเรียนสามารถปรับย่อขยายในส่วนของรูปร่างได้นะคะ ถ้าต้องการเพิ่มรูปร่างอีกก็ไปที่เดิมนะคะ ไปที่ Insert แล้วก็เลือก Shape ค่ะ เลือกรูปร่างได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการวาดเหมือนเดิมค่ะ เวลานักเรียนจะเปลี่ยนสีนักเรียนจะต้องคลิกที่ตัวรูปร่างก่อนนะคะ แล้วแถบเมนู Format เนี่ยก็จะขึ้นมา นักเรียนก็ทำการเปลี่ยนได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมื่อต้องการเพิ่มข้อความให้กับตัวรูปร่าง ให้คลิกที่รูปร่างก่อนแล้วคลิกขวาค่ะ เลือกคำว่า Edit Text ค่ะ พิมพ์ข้อความลงไปค่ะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนขนาดเปลี่ยนสีฟอนต์ได้เลยนะคะ แค่เลือกคลุมข้อความ เสร็จแล้วก็จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาให้นักเรียนเปลี่ยน นักเรียนลองทำดูนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมบันทึกงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนไปที่เมนูไฟล์ค่ะ คลิกค่ะ เลือกเซฟค่ะ เพียงเท่านี้งานของนักเรียนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนฝึกบ่อยๆนะคะ แล้วนักเรียนก็จะเก่งค่ะ สำหรับคลิปนี้จบแล้วนะคะ อยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนความรู้กับคุณครูในคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่ง คลิปต่อไปอย่าลืมติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูหน่อยขอจบลงก่อน สวัสดีค่ะ